กดไลค์คลิปนี้เดี๋ยวนี้ ไม่งั้นผมจะเอาอีแตะฟาดคุณ อะหยอกหยอกแต่ว่ากดไลค์หน่อยก็ดีนะ หลังจากที่ Rogue Demon เนี่ยอัปเดตมาผมก็รู้สึกติดใจปราณอินมุยังไงก็ไม่รู้ ในขณะที่ผมกำลังมีความสุขอยู่นั้น อยู่ดีๆก็มีคิริโตะที่ไหนก็ไม่รู้วิ่งมาตีผม ถึงตัวผมเนี่ยจะเล่นปราณอินมุไม่ค่อยคล่อง แต่ผมก็จะสู้เต็มที่เพราะว่าเราจะเสียศักดิ์ศรีคิริโตะไม่ได้ แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็สามารถกระทืบมันจนมันตายคาที่ได้ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปเปลี่ยนเป็นปราณสายฟ้า ซึ่งก็คือปราณที่ผมถนัดนั่นเอง บอกได้เลยว่ามันไม่รอดแน่ๆ เพียงแค่ผมจับปราณสายฟ้าเนี่ยคิริโตะตัวนี้ก็ไม่สามารถต้านทานผมได้ แต่หลังจากที่ผมฆ่ามันเสร็จเนี่ยมันก็เผยธาตุแท้ มันเป็นโรคเอ๋อ มันบอกว่าผมเนี่ยโชคดี เพราะว่ามันเพิ่งกลับมาเล่น Rogue Demon คิริโตะโลกลุยอ้างเข้าสิงเฉย ดูจากทรงเนี่ยน่าจะแค้นผมจัดเลยนะ ดูสิแม่งจะฆ่าผมอย่างเดียวเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะได้แค้นผมยาวๆแน่ ต่อให้มันจะพยายามแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่สามารถชนะผมได้ ก็เหมือนกับคนดูนั่นแหละ ต่อให้พยายามแค่ไหนเขาก็ไม่หันกลับมามองหรอก หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ก๊อปปราณที่ผมเล่นนะ แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็สามารถเอาชนะมันได้ แล้วก็ตามสูตรเลย มันก็ลูกอีอ้างเข้าสิงอีกแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยผมก็รีตัวแล้วปรากฏว่ามันก็ได้ออกเกมหนีไปแล้ว เออแล้วคามุยตามสไตล์เด็กเลโก้ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคิริโตะเป็นโรคเอ๋อ